และเมื่อสวดอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธ จบไปสามรอบแล้วอาตมาก็เดินไปทักษิณเวียนรอบ ค่อยๆเดินแล้วก็คล้อยตามเสียงของพระท่านสวดอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธอยู่ รอบแรกผ่านมามาถึงข้างหน้า รอบสองผ่านมา ใกล้จะมาถึงข้างหน้าอาตมารึกถึง กลิ่น ธูปหอมและกำยาน แล้วก็รึกถึงการที่ตนเนี่ย สู้อยู่เพียงลำพังผู้เดียว ของการมา ปกป้องพระพุทธศาสนาพระธรรมคำสอน อาตมาก็รู้สึกสะท้อนใจตัวเอง ก็จึงร้องไห้ ร้องไห้ไปด้วย สึกสะอื้นพร้อมกับ สวดอิติปิโสภควาตามไปด้วยแล้วค่อยก้าวเดินไป อาตมาก็ปล่อยให้ ตนสึกสะอื้นร้องไห้อยู่เช่นนั้น จนกระทั่งว่า น้ำตาจะหยุดไหล ก็จึงสามารถเดินได้ตามปกติ แต่เมื่อรู้ถึงครั้งใดก็มักจะเกิดความรู้สึกสะท้อนใจอย่างที่ว่า ก็คือเกิดการสะอื้นให้ขึ้นมา เหมือนกับการที่อาตมาภาพได้ไปถึงพระเชตวันมหาวิหาร สาวัตถีอินเดีย พอไปถึงพระมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนนั้นแล้ว ก็ก้มลงไปกราบ ถวายรายงาน แด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ตนเป็นพระที่อยู่ในแดนไกล ทำงานเพื่อเผยแผ่พระศาสนาพระธรรมคำสอนของพระองค์อย่างทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก บัดนี้มาขอถวายรายงาน ให้แด่พระองค์ถึงที่ อาตมาก็ปล่อยโฮร้องไห้ออกมาในที่ตรงนั้น เช่นกับที่ตรงนี้ ก็อ่านบทกวี ที่หลังจากกลับมาแล้ว แต่ง รวดเดียวจบ ไปถึงสามทุ่ม กลับมาก็อยู่ในเวลา ถึงสองทุ่ม หลังจากที่คัดเลือกภาพต่างๆแล้วก็มาแต่งกลอนกวี
ให้พรเสร็จท่านยังมา
ใช้เวลาประมาณน่าจะสักสามสิบนาทีก็แล้วเสร็จ
ถามอาจารย์สมบูรณ์ว่า ท่านเสียงท่านสู้ผมไม่ได้หรอกว่างั้น เสียงท่านสู้ผมไม่ได้หรอกว่างั้น
อาตมาพูดก่อนที่จะให้พรว่า น้ำเสียงของอาจารย์สมบูรณ์น่าจะไม่ได้ ไม่ได้บอกว่า เสียงอาจารย์สมบูรณ์สู้ผมไม่ได้หรอกอันนี้ก็ฟังไม่ได้สับจับไปกระดิกเหมือนเดิม
เวลาให้พรดึงต้องทำเสียงหล่อเลย อย่าค่ะอย่าดัดเสียงขอร้อง คือ ไปดูที่ไรอดขำไม่ได้นะ ที่เขาว่าเนี่ย กันเลยทีเดียว คืออาตมาไปดูท่านพูดเนี่ยขำทุกทีเลย โดยเฉพาะที่ที่เบียร์เขาพูดอะฮือกันเลยทีเดียว อะฮือกันเลยทีเดียว ทำเสียงหล่อๆก็ดีนะ คือ คนที่ไม่รู้จักเนี่ยเขาก็จะได้รู้สึกว่าโอ้พระองค์นี้ เสียงดีแล้วก็จะได้เข้ามากดไลค์กดแชร์ นะ คือเรื่องเรื่องทำเสียงหล่อเนี่ย มันจะมีพระหลายรูปที่พยายามทำ อาตมารู้จักหลายรูปนะ ที่คณะห้าวัดมหาธาตุนะมีรูปหนึ่งเมื่อก่อน อยู่คณะห้าวัดมหาธาตุนะเขาเรียกท่านว่าอาจารย์เสียงหล่อ คืออาตมาคิดว่าในที่วัดหนึ่งมันจะมีพระประเภทนี้อยู่หนึ่งรูปนี่แหละ คือพยายามทำเสียงหล่อๆเวลาเทศท่านก็จะเทศเสียงหล่อๆเวลาให้พรท่านก็จะให้พรแบบเสียงหล่อๆ คือไม่ใช่เสียงปกติตอนนี้ท่านสึกไปแล้วแหละ เวลาท่านขึ้นยถา เหมือนกับเหมือนกับอาจารย์มหาอุเทนเลย
นี่เห็นไหมพาดพิงชัดเจนละ
แล้วเพื่อน เพื่อนๆเนี่ยคือรับสัพพีไม่ได้เลยอ่ะท่านทำเสียงหล่อ พวกเราอยู่คอสองคอสามเนี่ยคืออดหัวเราะกันแทบ นั่งไม่ได้อ่ะ
พาดพิงชัดเจนพูดถึงชัดเจนว่าดัดจริต
ท่านทำเสียงหล่อ อ่าเพื่อนๆก็เรียกท่านว่าพระอาจารย์เสียงหล่อ คล้ายๆอาจีอ่ะ โอ้เจ็บท้อง เหนื่อย เวลาทำเสียงหล่อมันจะเหนื่อยนะ อย่าค่าอย่าดัดเสียงขอร้องนะออนสิริมาไงวันนี้ฮะ ลองทำเสียงแบบขลังๆครับ คือคิดว่าเราเสียงไม่ค่อยดีอ่ะมันก็ต้องทำดัดจริตนิดนึงนะ ถ้าดัดจริตแล้ว ผู้ฟังรู้สึกว่าลื่นหูก็อยากจะอยากจะดัดอีกนิดนึงนะ เพราะว่าที่ท่านบอกว่าเราหน้าตาไม่ดีเสียงไม่ดีอันนี้ก็ยอมรับแหละ
เสียงไม่ดีไม่เคยพูดเลยมหาวัฒนา
หน้าหน้าตาไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองหน้าตาดีหรอก กิรติคณะห้าใช่อันนี้ใครเนี่ยรู้ อาจารย์กิรติคณะห้าเขาเรียกว่าอาจารย์เสียงหล่อ อยู่ด้วยกันนะเวลาท่าน ให้พรนะท่านจะดัดจริตเสียง อาจารย์มหาอุเทนนี่ไม่ได้กึ้งนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ท่าน พูดเสียงเหมือนกับอาชีเวลาให้ยถายะถาวลิวหาปุลาปริ
ดูหมิ่นเหยียดหยาม เสียงของอาจารย์มหาอุเทนไม่ได้ครึ่งเลยนะ ก็คือมีเจตนาดูหมิ่นเหยียดหยามชัดเจน อาตมาก็ไม่เคยพูดถึงเสียงของท่านว่าเสียงไม่ดีเลยนะที่ผ่านมา ที่พูดถึงเรื่องหน้าตาของท่านว่า ขรุขระเต็มไปด้วยรอยตีนกาเนี่ยก็เพื่อที่จะเชื่อมโยงเข้ามาสู่ ธรรมะในข้อที่ว่าด้วยท่านนั่นแหละ นั่งสมาธิได้ถึง สิบเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงเนี่ยพิภาวนาทำไมจึงเป็นอย่างนี้มันน่าจะผุดผาด ไม่ใช่มีหน้าตาที่ขรุขระ อย่าประด้างประมาณว่ามีรอยตีนกาอยู่อย่างนี้ ท่านก็ยังไม่เข้าใจในประเด็นนั้นที่เชื่อมโยงมาสู่เรื่องของการทำสมาธิของท่าน ตอนนี้ก็มา ใช้สัมผัสปราปะ ล้อเลียนเสียงของอาตมาละ ก็อธิบายเอาไว้แล้วบอกเอาไว้แล้วว่าตั้งแต่คลิปแรกของการทำคลิปวิดีโอออกมาเผยแผ่ ท่านไปฟังดูก็ได้ ให้ชื่อว่าดอกบัวบานบนยอดเขาคิชกูฏนะ เสียงในคลิปแรกนั้นเป็นอย่างไรแม้ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัยก็เพียงแค่เล็กน้อยแต่น้ำเสียงก็ยังอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ถ้าดัดเสียงเหมือนท่านอันนี้ท่านบอกโอ้ยเหนื่อยปวดท้องอย่างนี้ ผมไม่ปวดท้องเหรอถ้าไปดัดเสียงมาโอ้ต้อง พันสามร้อยกว่าคลิปเนี่ย ผมไม่ปวดท้องไม่เป็นโรคกระเพาะไปแล้วเหรอถ้าผมไปดัดเสียงดัดจริต อย่างที่ท่านกล่าวหามานั้น อันนี้ถือว่าเป็นการล้อเลียนด้วยสัมผัสปราปะ แล้วถึงขั้นร้ายแรงด้วย และเป็นพรุสวาจา ปิสุนวาจาที่ว่าอาตมาเนี่ยไปดัดจริต ไปดัดเสียงคำพูดนี้ก็ถือว่าร้ายแรง ที่ท่านพูดกล่าวหาอาตมาว่าไปดัดจริตไปดัดเสียง และที่สำคัญก็คือบทให้พรที่ให้พรแก่ญาติโยมที่มาเข้าปฏิบัติผ่านการอบรมจิตมาอยู่ในสภาพที่ดีแล้วนั้น ประสงค์ที่ให้ญาติโยมได้ฟังแล้วเกิดปิติสมนัตเบิกบานใจและบางคนบางท่านอย่างเช่นจูนันที่มาเป็นต้น ได้ฟังแล้วก็ถึงกับน้ำตาร่วงไหล เห็นอยู่ต่อหน้าเลย หลายคนก็เกิดปิติสมนัตอาจจะไม่ถึงกับน้ำตาร่วงไหลก็มีอยู่หลายคน และท่านก็ยังมาดูหมิ่น บทให้พรนั่นเสียอีก อยู่แล้วฟังท่านให้พรแล้วอาตมาก็ซึ้ง อันนี้คือการล้อเลียน นิสัยใช้ไม่ได้เลย